เค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมเทรดให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการหาแนวรับแนวต้าน ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ มือใหม่ก็ทำได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในบัญชีเทรดทัวร์นาเมนต์นะครับผม ที่มันเป็นสีม่วงๆเนี่ย ผมก็มาลองดูกดออเดอร์เล่นๆนะฮะ โอเค ขั้นตอนที่1นะครับ เลือกตรงนาทีนะครับผม มือใหม่ท่านใดที่เลื่อนไปเลื่อนออกปุ๊บเนี่ย ไอ้แท่งเทียนตรงเนี้ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือถ้าใครยังเป็นกราฟเส้นอยู่เนี่ย ก็ให้มาเลือกตรงนี้นะ มุมซ้ายมือตรงแอปนี้ นะครับผม ให้มันเปลี่ยนเป็น candle ที่เรียกว่าแท่งเทียนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นแท่งเทียนแบบนี้ แล้วเราจะหา ว่าทำไมเวลาเปลี่ยนกราฟแล้วเนี่ย มันเรียกว่าอะไร ชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่เห็นไหมฮะ ผมซูมเข้าซูมออกเห็นไหมเห็นปะ ซูมเข้าไปปุ๊บ เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเห็นไหมครับ มันเปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ย เพราะว่าตรงนี้นะครับ คุณต้องติ๊กออกนะครับ ถ้าติ๊กออกเนี่ย คุณจะได้แบบเป๊ะๆนะครับ นี่เป๊ะๆเลย เอาล่ะมาเข้าประเด็นกันเถอะ วิธีหาแนวรับแนวต้านนะครับ อธิบายกันนิดนึง แนวรับก็คือจุดที่อยู่ต่ำที่สุดที่กราฟเคยมาถึง แล้วมัน มีการเด้งกลับไปหาจุดสูงสุดนะครับ ส่วนแนวต้านที่ว่าก็คือแนวที่อยู่จุดสูงสุด อย่างเช่นตรงนี้นะครับ แนวต้านนะครับ มันคือจุดที่สูงที่สุดที่กราฟเคยวิ่งไปถึงนะครับ new high นะครับผม ตรงนี้นะ แถวๆนี้ ซึ่งถ้าเราอยากจะหาแนวรับแนวต้านแข็งแรงเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเข้าไปเลยครับ ตรงนาฬิกาตรงนี้ เปลี่ยนมันเป็นแท่ง 15 นาที หรือ 30 นาที หรือถ้าอยากแข็งแรงสุดๆ นี่ชั่วโมงหนึ่งนะครับ นี่คือแนวที่มีโอกาสกลับตัวสูงมากนะครับผม ในแนว 1 ชั่วโมง ถ้าเล่นกราฟ 1 นาทีนะ ก็แนะนำให้เข้า1ชั่วโมง ถ้าอยากจะหาแรงดีๆเนี่ย เข้าไปเลย 1 ชั่วโมง ดูนะครับ กราฟมันจะแบบย่อเหลือเท่านี้นะครับผม ซึ่งถ้าเรามาสังเกตดีๆ กราฟ 1 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ ซูมออกมา เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นแนวต้านอยู่ตรงนี้นะ เป็น sideway ตอนนี้ เป็น sideway คำว่า sideway ของผมเนี่ย พวกคุณอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมจะตีเส้นให้ดูว่า sideway เนี่ยของผมมันเป็นประมาณไหน ของผม sideway ของผมมันก็คือนี่เลย ผมขอเรียกว่ามันว่าท่อก็แล้วกัน เนี่ยกราฟมันจะแท่งเทียนมันจะเดินอยู่แค่ตรงเนี้ย ขึ้นไปสูงสุดแถวๆนี้เห็นไหม แท่งมันจะใหญ่ๆหน่อย แล้วมันก็ โดนเส้นแถวๆเนี้ย มันก็ลงมาเห็นเส้นนี้ไหม มันก็ชนแนวต้านอยู่นะ แล้วมันก็จะลงมาหาแนวรับข้างล่าง อยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะเดินอยู่แค่เนี้ย กว่าจะเลือกทางว่ามันจะ ขึ้นไปสุดนี่ หรือจะลงไปข้างล่างสุดนี่เลย เพื่อหาข้างล่างตรงนี้เลยแถวๆนี้ ถ้ามันจะหาแนวรับข้างล่างสุดก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ข้างล่างเลยเห็นนี่ไหม เนี่ยกราฟ1ชั่วโมงเนี่ยมันลงมาปุ๊บ เจอแถวๆนี้ เป็นเส้นสีเหลืองแล้วกันนี่เห็นไหม มันลงมาปุ๊บชนตรงนี้ มันก็ขึ้นไปนะครับ มันขึ้นมาหาแถวๆนี้นี่คือแนวต้านสูงสุดที่กราฟเคยไปถึงนี่เส้นตรงนี้เลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าตรงนี้อาจจะเป็นข่าวมาหรืออะไรก็ช่างมัน แต่เขาเคยเป็นแนวต้านนะครับ ว่าเขาขึ้นมาถึงสุดนี่ เขาก็จะกลับตัวลงมาข้างขาข้างล่างหรือเขาจะทะลุไปต่อก็มีครับ ประเด็นของเรามาแล้วครับ คือเราเล่นกราฟ1นาทีครับ เนี่ยพอเราซูมออกไป1นาทีปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ดูความกว้างนะครับนี่ความกว้างแนวต้านมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยแนวต้านที่เราเคยตีไว้เนี่ยมันก็ทะลุมาเห็นนี่ไหมมันทะลุมานี่เลยชั่วโมงนึง <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือไส้เทียน1ชั่วโมงนะครับนี่ไส้เทียนก็คือตรงนี้ให้ดูนี่เห็นไส้ตรงนี้ไหม ยาวๆตรงนี้ เนี่ย1นาทีมันก็จะแสดงแถวนี้มาให้ดูด้วย นี่นะครับ1ชั่วโมง ซึ่งตอนเนี้ยถ้าเราจะบอกว่าเทรนด์เป็นอะไรใน1ชั่วโมงผมขอบอกว่ามันเป็น sideway แต่ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปใน1นาที นี่ซูมเข้าไป1นาทีนะครับ มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องตีใหม่ว่า กราฟอะเคยอยู่ตรงไหนมาบ้าง เช่นตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหมแถวๆนี้ เหมือนกราฟมันจะเล่นแถวๆนี้นะ ตีให้ดู แถวๆนี้นะกราฟมันเคยเล่น กราฟเคยเดินทางถึงตรงนี้นะครับสังเกตง่ายๆว่า กราฟเคยเล่นถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็ลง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 มา แล้วลงมาสักพักหนึ่ง มันก็กลับตัวตรงนี้อีกนี่แถวนี้ มาลงมาเจอแถวเนี้ยมันแตะแถวนี้ปุ๊บมันก็กลับตัวขึ้นไปใหม่ อันนี้นะครับผม แล้วพอมันกลับตัวขึ้นมาเนี่ยเจอเส้นแนวต้านเก่าของมันตรงนี้ แล้วเขาก็ลงมา test ทีหนึ่งก็คือลงมาทดสอบว่าไอแนวต้านตรงเนี้ยมันพร้อมสำหรับการเป็นแนวรับของมันไหม ซึ่งผลลัพธ์ก็คือไอ้แท่งเนี้ยบ่งบอกว่า เฮ้ยมันได้นะเว้ยมันแข็งแรงพอสมควรนะขึ้นแท่งใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหมแท่งนี้ นี่นะ แล้วมันก็ขึ้นมาสุดนี่ แต่อย่างที่บอกผมตี ไอ้เส้นสีเขียวไอ้เส้นสีขาวเนี่ยมันเป็นแท่ง1ชั่วโมงตีแค่ถึงแค่ตัว body นะ ตัว body เรียกว่าอะไร นี่เห็นไหมผมตีแถวๆนี้คือตัวไส้มันอยู่แถวๆนี้นะ เห็นป่ะผมไม่ได้ตีจุดสูงสุดอะไรเลย แต่จุดสีขาวตรงเนี้ยมัน ก็จะอยู่แถวๆนี้แหละอ่ะกราฟมันเล่นแล้วเห็นป่ะมันจะอยู่แถวๆนี้ เราก็กลับมาที่1นาทีเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่านี่คือแนวรับนะครับที่กราฟมันเล่นด้วยเพราะว่ามันลงมาถึงนี่เห็นไส้ตรงนี้ไหมไส้1นาที นี่คือกราฟ1นาทีนะเห็นไส้ไหมมันลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บแม่งดีดกลับเว้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันคือแนวรับไง เพราะตรงนี้มันคือแนวรับไง มันอาจจะต้องมาเทสสักพักนึงก่อนแล้วมันถึงจะขึ้นมาใหม่ นะ ผมคนนี้ลบเส้น sma5 ก่อนนะตอนนี้เราจะไม่ใช้มันสักหน่อย เดี๋ยวนะอยู่ไหนวิธีลบนี่ลบ อยู่ไหน อันนี้ ปิดก่อนปิดแล้วไม่มองเห็นโอเค เอาละออเดอร์เรามาละกดเลยครับ เห็นไหมครับมันจุ่มลงมาขนาดนี้นะครับผมกดขึ้นนะครับมันเรียกว่า rejection นะครับ พวกกราฟเนี่ยลงมาแรงเนี่ยมันชนเส้นแนวรับตรงนี้นะครับมีโอกาสที่มันจะจบ เหนือเส้นตรงนี้ไปได้ หรือมันจะทะลุ เลือกทางใดทางหนึ่งทะลุมาหาเส้นข้างล่างนี้ก็เป็นไปได้ครับ เพราะตรงเนี้ยมันไซด์เวย์มาสักพักแล้วมันต้องเลือกทางละไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ แล้วมันก็เล่นมาประมาณ1 แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง5แท่ง6แท่ง7แท่ง8แท่งนะครับ นี่แท่งที่9โอเคแท่งที่9มันเริ่มรับไม่ไหวแล้วนะ ถ้าไม่ไหวก็คือ ก็ไม่เป็นไรพวกผมก็แพ้ครับก็แค่นั้น แต่เราจะทำยังไง เพราะตรงนี้มันเป็นแนวรับย่อย โอเคตรงนี้เป็นแนวรับย่อยนะแต่ถ้าแนวรับแข็งแรงอ่ะพวกคุณต้องรอมันถึงเส้นขาวข้างล่างครับ ถ้าถึงข้างล่างตรงนี้ได้เนี่ยถือว่าคุณเก่งมากครับที่รอจนถึงตรงนี้ได้ ถ้ารอถึงตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวขึ้นนะครับนี่ตรงนี้ลงมาปุ๊บนี่เห็นไหม ลงมาปุ๊บขึ้น ลงมาปุ๊บมันกลับมาทดสอบครั้งหนึ่งแม่งไม่ลงเว้ยลงไม่ไหวก็ขึ้นไป ลงขึ้นไปหาแตะเส้นตรงนี้ก็ลงมาอีกนะครับนี่คือแท่ง1ชั่วโมง แท่ง1ชั่วโมงจะทรงพลังมากว่าเป็นแนวรับเลย นะ ส่วนไอเนี่ยไอเส้นสีเหลืองๆตรงนี้มันเป็นแค่แนวรับย่อยเท่านั้นเอง อย่างตอนนี้เนี่ยมันอาจจะต้องกลับมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งเช่น ขึ้นมาแตะเส้นสีเหลืองแล้วมันก็ลงต่อ หรือ ลงไปอย่างนี้ดื้อๆไปเลยหาเส้นข้างล่างตรงนี้เลยก็เป็นได้ครับ สำหรับใครที่เล่นเทคนิคพวก rejection นะครับ ผมก็แนะนำเลยว่าให้ซูมเข้าไปหาพวกกราฟ1ชั่วโมง15นาทีเนี่ย นี่15นาทีเห็นไหมถ้าเข้าไป15นาทีเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยเป็นแนวต้านอยู่ครั้งหนึ่งแล้วกราฟมาเล่นแค่1แท่ง2แท่งเท่านั้นเอง นะมันไม่ได้แข็งแรงมากนะตรงนี้เป็นแค่แนวย่อยๆเนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยพอกราฟมันทะลุทะลวงได้ตลอดเห็นไหมทะลุทะลุทะลุ ทะลุได้แสดงว่าแนวนี้ไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิด ใน15นาทีนะ แล้วมาดูกันว่า เมื่อมันลงไปเนี่ย ตึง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 เนี่ยมันก็จะชนแถวแถวนี้ เล่นเส้นสีขาวเนี่ยตรงนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ที่ถ้าเราจะเล่นเทคนิค rejection นะครับผม สังเกตได้เลยว่าลงมาถึงตรงนี้ไส้ยาวกิบเลย แล้วมันก็ขึ้นไปใหม่นี่เห็นไหมเห็นเส้นสีขาวๆนี่ไหมมันมีความ คำว่าอิทธิพลของมันอยู่ มีพลังนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ต่อเข้าไปกดตามเข้าไปอย่าไปซีเรียสมาก นี่อย่างมากก็มีเป้าหมายก็คือไอ้เส้นแถวๆเนี้ยเรียกว่าอะไรเส้นสีฟ้าๆตรงนี้นะนี่แท่งแถวนี้นะพอกราฟอะเคยลงมาเล่นถึงตรงนี้นะ เราก็ตามเทรนเข้าไป เฮ้ยแต่ผมกดในแท่ง15นาทีนะครับ <laughs> เอาแล้ว อ่ะกดลงอีก เอาละครับมันจะต้องกลับมา test เส้นสีเหลืองนี้แน่เลยครับ มันจะได้ test ว่าตรงเนี้ยเป็นแนวรับ ได้หรือไม่ถ้าตรงนี้มัน test แล้วมันปิดข้างล่างใต้เส้นนะครับแสดงว่าเส้นเนี้ยเป็นแนวต้านใหม่ได้ เอาแล้วทะลุครับมันจะทะลุกลับมาหาไหมหาเส้นสีขาวนี้ไหม แล้วผมก็จะไม่มีการตัดคลิปอะไรทั้งนั้นนะครับคุณก็ดูกันเต็มๆนะครับผม ยกเว้นถ้าผมพูดสะดุดผมอาจจะตัดนิดนึง แต่พวกคุณก็ได้ดูเต็มๆอะครับสำหรับใครที่สนใจทำกำไรกับ iq option เนี่ยก็ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยครับ ขอบคุณครับ เอาละมาต่อกัน มาละนี่เห็นไหมมันทดสอบแนวละ โอเคแท่งต่อไปผมจะกดขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เขาทดสอบแล้วเห็นไหมขึ้นมาปุ๊บมันลงมาแท่งหนึ่งเลย แล้วเป้าหมายของมันเนี่ยมันน่าจะมาหาแถวเส้นสีฟ้าก่อน แล้วมันก็ค่อยหาเส้นสีขาวอีกทีนึง ยกเว้นมีข่าวเข้าหรืออะไรเนี่ยแหละถ้ามีข่าวก็เตรียมตัวรับมือไว้นะข่าวเข้าตรงนี้ นี่แหละตอนประมาณทุ่มนึงจะมีข่าวนะครับ ถ้ามีข่าวอะไรก็เตรียมตัวรับมือไว้ด้วย นะ ใครใส่ข่าวก็รอดู ส่วนผมก็เดี๋ยวกดลง เฮ้ยเอ้ยอย่าพึ่งดิ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนลงไหมมี reject ไหมถ้าขึ้นมาแล้ว reject อ่ะกดได้ อ้าวจุดผมอะจุดผมอะ เฮ้ยเขาลงปะลงโอเค เอาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาทำไม มาขึ้นไปขึ้นไปอ่ะขึ้น ผมไม่กดลงเอา ไม่กดดีกว่า เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ นี่ผมจะเรียกว่าเป็นแนวรับ แล้วกลับมา test นะครับแล้วมันลงมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนตรงนี้แนวรับที่ว่านี้เป็นแนวต้านนะครับ มีโอกาสที่กราฟขึ้นมาปุ๊บถึงตรงนี้แล้วมันจะดีดลงไปหาเส้นสีฟ้าสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ นี่คือการเล่นแบบระยะสั้นนะครับผม เรียบร้อยไปนะครับ เอาละตอนนี้ก็13นาที มาดูกันว่าเราจะไปต่อได้อีกไหม ด้วยวิธีการ บวกกำไรเข้าไป แล้วผมก็กดอีกสักไม้หนึ่งอ่ะเดี๋ยวรอดูก่อนรอแป๊บนึง มี โอเค อ่ะกดตอนนี้ขาลงเราก็เล่นขาลงให้สุดไปเลย มาดูกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจ เริ่มทำกำไรกับ iq option สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะเป็นยังไง ผมจะได้อะไรกลับมาไหม เรียบร้อยอันนี้จบเสมอนะครับ โอเค ไม่ต่อไปนี้เท่าไหร่ ผมไม่ได้บวกนะไม่บวกก็กดเลยแล้วกัน แท่งนี้โอ้โหมันขึ้นไปแล้วอ่ะ มันขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะแต่ผมก็กดไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าตรงนี้มันจบโดจิ มันจบโดจิมีโอกาสที่แท่งต่อไปเนี่ยเป็นขาขึ้นยาวหรือมีโอกาสที่จะลงยาวนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยผมสังเกตเห็นว่ามันมีแนวรับตรงนี้ด้วยนะแนวรับย่อยๆตรงนี้นะ เห็นกราฟมันเล่นแถวๆนี้เหมือนกัน นะแถวนี้แนวย่อย เชื่อใจได้บ้างกับเชื่อใจไม่ได้บ้างนะครับ แต่ผมต้องพูดว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ สำหรับใครที่สนใจเทรด iq option สามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับขอบคุณที่รับชมครับ